เอาละมา เรามาดูจุดจบของเจ้าเซตตอนกันนะมังกรอวกาศ มังกรอวกาศที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งดอก <laughs> และนี่ ก็คือฉากจบอีกแบบของ อุลตร้ารุ่นแรกของเรานะ นี่มันต้องงี้สิ ขอโทษตึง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 เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมครับ เราก็อยู่กับ ULTRAMAN 2004 เหมือนเดิมนะ ก็ในต้นคลิปเนี่ยผม <laughs> ได้ไปเล่นนอกรอบไปลองจัดการเจ้าเซตตอนดูนะปรากฏว่า ได้ผลนะมันก็ได้ฉากจบอีกแบบนะ ก็ไม่มีโซฟี่โผล่มาแต่ว่า
Okay.
เป็นการแบบ ไออุลตร้ารุ่นแรกแบบโชว์ท่าเท่ๆเฉยๆอ่ะแล้วก็จบไปเลย คืออะไรวะ เอาล่ะหลังจากที่เราเล่นอุลตร้ารุ่นแรกจบไปแล้วนะ มันจะมีเนื้อเรื่องพิเศษของอุลตร้าแมนแจ็คคือ การกลับมาของอุลตร้าแมนนั่นเอง Return of Ultraman เดี๋ยวผมจะไปเล่นดูนะก็เนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยมีไม่กี่ด่านหรอกคือ เท่าที่จำได้น่าจะ 3-4 ด่านนี้แหละ เนื้อเรื่องมัน เอาคัดแต่เนื้อเรื่องพิเศษมานะ ก็ไม่ได้ทุกเนื้อเรื่องเหมือนอุลตร้าแมนเรานะอุลตร้าแมนเราคือยาวๆเลย ก็เป็นเนื้อเรื่องของปี 1971 นะอุลตร้าแมนแจ็คนะ ไปดูกัน let's go เสียง sound มันจะติดไหมว่าของอุลตร้าแมนแจ็คอะเสียวยิ่งหายตุ้ง ตึงมาแล้วนะฮะตอนแรก มาแล้วมาแล้วแจ็คของเรา หุยเราก็เจอกับไอสัตว์ประหลาดลูกโป่งนี่ลูกโป่ง <laughs> ลูกโป่ง กูไม่รู้เรียกอะไรกูเรียกลูกโป่งก่อนโอ้ยแม่งโดนได้ไงวะเอา อ่ะแรกๆต้องขอดีๆหน่อยตัวแรกขอดีๆหน่อย ไม่นะ มาถึงสู้เลยนะอุลตร้าแมนแจ็คเรา มาร้อยมันลุกก่อนเราให้มันลุกก่อน เคจับหางได้มันเลย ไอ้ลูกบอลบอลลูนมึงลูกอะไรเนี่ยมึงตัวอะไรเนี่ย <laughs> ดูน่ารักนะกลมๆกลมดิ้งเลย5 ทีโยนไปโยนไปก่อน ตืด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 เตะแม่มเตะแม่มดีๆหน่อยดีๆหน่อยนะรอบแรกเราอย่าแบบทำให้คัลเลอร์ดังไม่เอา ป้าบโอ้ยโดนพ่นโดนพ่นโดนพ่นถอยก่อนถอยก่อน จับ ทุ่ม น้ำกระจายน้ำสาดน้ำสาด ตืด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 ชิวๆนะฮะด่านแรกนะฮะ ตืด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 เฮ้ยพ่นมาอีกแล้วใจเย็นใจเย็นวิ่งไป กระโดดสกิด กระโดดฟาดกระโดดฟาดลุกลุกต้องมงแจ็คลุกอย่ามัวแต่เล่นน้ำ ตึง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 กระโดดเตะ เราใกล้ได้ปิดฉากแล้วมั้งเนี่ย ตืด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 กระโดดเกาะไป มันเกือบพ้นแล้วเมื่อกี้ อันแหละเอาละเราผมปิดด้วยน้ำแสงสเปเซียมก่อนนะไป ตัวแรกตุ่ม ลาก่อนไอ้ลูกโป่ง ไอ้ลูกโป่งน้อย นี่ไง Timer Color เราสวยๆนะ มาดูเนื้อเรื่องที่สองกันต่อ เนื้อเรื่องสุดท้ายอันทรหดแน่ตูบอกไว้เลย ถึงมันจะสั้นไปหน่อยก็เหอะ เฮ้ย ชิมหายแล้วเสียงซาวบัมเบลบัมเบลบัมเบลบัม เอ้ยจับฟาดก่อน ปา ตืดตืดกระโดดเตะเฮ้ยโอ้ โดนกัดโดนกัดลุกทำมึงแจ็คลุก โอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ได้วะ ฟาดไปฟาดไปตืดตืดเตะตืดตืด งัดกันแล้วงัดกันแล้วจังหวะนี้ ตืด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 ยิงไปก่อนไอตัวนี้เราต้องทำลายเขามันนี่ว่าเนี่ยถ้าเราไม่ทำลายเขามันมีสร้างบาเรียได้ โดนมันบัมบาลบัมบาลบัมไปก่อน เรามาเต้นระบำอันเธอจับแบ็กซูเพกบาลบัมบาลบัมบาลบัมโอ้ย งัดกันอีกแล้วงัดกันอีกแล้วจังหวะนี้ ยิงไปอีก ไม่เข้ามันยังมีเขาป้องกันมันสร้างบาเรียได้ ทืบไป <laughs> เขาหักเขาหักคุณผู้ชม บาระบัมบาระบัมบาระบัม ระบำระบำใหญ่เลย เตะมัน เฮ้ยถอยโอ้ ชิบแล้ว ทัมเมอร์คัลเลอร์ดันโอ้ยโดนพ่นโดนพ่นลุกลุกช้าจังวะปล่อยไว้ งัดอีกแล้วอ่ะ ตื้อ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 จับหางมันเหวี่ยงหน่อยสิ สักทีสักที มันมีลำแสงที่แรงกว่าลำแสงสเปเซียมอีกนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเป็นลำแสง ฮาชิรามะลำแสงของฮาชิรามะเซนจูนะไม่ใช่ อันนั้นมันนารูโตะแล้ว อะไรนี่ไงชินิรามะนะ ปิดฉากแม่มเลยเบ่งไปที ชินิรามะ ไม่ใช่หรอกเวลากูจะหมด เหนื่อยเหลือเกิน เกือบแล้วไหมล่ะ <laughs> เหนื่อยมาก อุลตร้าแมนรีเทิร์นเรา เนื้อเรื่องที่3นะจ๊ะ มา นี่ไง ไอตัวหนวดอ่ะ มันสู้กับไออะไรวะ ไอทวินเทลผมจำชื่อมันได้แล้ว ไอหนอนหางหนวด โอ้ยแม่งมาถึงทุบเลย อีดอกนี่ เอาเรื่องมาเอาเรื่อง กันไว้ก่อน เอาไปอีกที back suplex ไปยิงลำแสงปี๊ดๆก่อนไม่ลำแสงแบบน้อยๆ ถึงมันจะ แต่มันก็ช่วยลดเลือดแกเว้ย เฮ้ย โอ้ ไม่น่าเข้าไปใกล้เลย ไม่น่าเข้าไปใกล้ ใจเย็นนะ บัมบาระบัมบาระบัมจับทุ่มไปก่อน นี่แหละ ถ้าหากินตู ถ้าหากินตู ไป โอ้ยแม่งเอาอยู่ แม่งเอ้ยสะบัด เอาดิวะ เอาดิวะ ตืดตืดจับ back suplex ไปอีกทีเดี๋ยวมึงเจอลำแสงฮาชิรามะกูอีก ฮาชิรามะอีกแล้ว <laughs> ว่าพี่มันคนละเรื่องละ ตืดตืดจับเวียงไปไอ้หนวดนี่ศัตรูที่ร้ายกาจเหมือนกัน แดกทวินเทลแล้วก็โยนทิ้งไปละ ยา7 ทีเลย7 ทีตืดตืดบัมบะละบัมบะละบัมกระโดดเตะ โอ้โห เฮีย ลูก โอ้โหแม่งฟาดใหญ่เลยได้ใจอีดอกนี่ มึงเหวี่ยงไปอีกทีดิกูจะใส่เอ้ยจะใส่ฮาชิรามะแม่งเหนื่อยอยู่เลยจะใส่คอเลยไง ไอโยนไป4 ทีพอแล้วลำแสงฮาชิรามะมา โอเค ปิดฉาก ลำแสงฮาชิรามะ เต็มหน้าอกกู คราวนี้ดังไม่เร็วดังปกติ <laughs> ด่านต่อไปเนี่ยจะไหวเปล่า มาเจอกับตัวโหดนะ2 ตัว2 รุม 1นะแบ็คคิงแล้วก็คู่หูของมัน บอสใหญ่ของมัน โอ้ยเหี้ยเวนปิว โอ้โห เอามึงก่อนเลยเอามึงก่อนเลยมา ไอ้นี่ อยากลองของอยากลองของกับอุลตร้ารีเทิร์น โอ้ยกูนี่แหละโดน เฮ้ยเล่นลุมอ่ะหนู เล่นลุมเหรอลูก ไม่แน่นี่หว่า มา <laughs> งัดก่อน กูจะตายก่อนซะแล้ว แบ็คคิงจับหางแบ็คคิงมาอีเหี้ยเอ้ยมึงจับไปไหนอุลตร้า รีเทิร์น ชิปและ กระโดดเกาะไป ไอ้นั่นมันชอบเผือกอ่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะมันชอบเผือกมันยืนมองอยู่ไอ้ ด็อกเตอร์อ๋อไม่ใช่ด็อกเตอร์ <laughs> ไอ้หัวหน้ามันนะบอสมันจับหางแบ็คคิงเหวี่ยงก่อน ไอ้นี้ต้องลดเลือดในระดับหนึ่งแล้วก็ใส่สเปเซียมธรรมดาไปพอ เดี๋ยวจะเสียเวลาเอานะ เอาอีกทีเอาอีกทีมาดิ สมาธิก่อนผมอย่าพูดมากตอนนี้เดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุย <laughs> เร็วอยู่ได้3 นาทีแล้วอุลตร้ามงแจ็ค อุลตร้ามงสแน็คแจ็ค ตึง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  หลบก่อนวิ่งไปกระโดดป้าบ ถอยลุกลุกจับคอ ทุ่มยูเวน ลำแสงเอาทำไมยังไม่ได้ลำแสงสเปเซียมอีก โอ้โหหนู เร็วๆดีๆอีแบ็คคลิง เบี่ยงไปเฮ้ยสเปเซียมเรามาว่ะ ตึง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 ไอ้นั่นยืนงงเหวี่ยงนานจังวะกูจะปล่อยตุ๋ยมันสักหน่อย เอาแหละสเปเซียมบีม แบ็คคิงบูดนะฮะคุณผู้ชมฮะ ต่อไปก็เหลือไอ้เปรตนี่แหละเปรตนี่แหละเตะแม่งมาดิ โอ้โห
ULTRAMAN は絶体絶命のピンチへと陥った。
วืด เฮ้ยตืดตืดตืด
だがULTRAMAN は負けない。
เอางัดกันแล้วครับ
初代マンとセブンの友情が心の支えになっているからだ。
มึง เป็นไงมึงหัวหน้าเหรอมึงหัวหน้าเหรอ ปื๊ดไอ้นี่ต้องใส่ฮาชิรามะใส่มันหน่อยละแม่งกูตรงตีนกูไม่ชอบเลย ไอ้ตัวเนี้ย เอ้ยจะจับหลังมันน่ะจับกระโดดจับหลังมันหน่อยดิแจ็ค นั่นแหละเหวี่ยงแม่งเลยกระโดดสูงสูงนี่ ทิ้งบอมทิ้งบอมเอาละปิดฉาก อย่าอยู่เลยอัดหน้าแม่ม อีโด เย
帰ってきたウルトラマン。
้ ตี
太陽のように強くたくましいその勇姿と心は、
ดื ตีดื ตีดื
いつまでも、いつまでも、我々の心の中で燃え続けることであろう。
ใครบ่นอะไรวะ <laughs> เย้จบไปได้สวยนะก็มีประมาณนี้แหละมันสั้นมากนะ ในเรื่องของReturn of ULTRAMAN นะ อินนะคุณผู้ชมอินไปแล้ว เย้ วู้ฮู้ เดี๋ยวผมมาแถมให้เป็น ศึกไอ้นี่แล้วกันนะ ศึกแบบ Survival แล้วกัน มาเดี๋ยวเราลองดู Survival สักนิด Survival มันจะให้เราเลือก ตัวไหนก็ได้4ตัวอันนี้เป็นผมจะเอาอุลตร้าแมนรุ่นแรกแบบเวอร์ชั่น3นะเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราเล่นไปเรายังไม่ค่อยเห็นร่างพี่แกมากเท่าไหร่เลยนะเวอร์ชันสุดท้ายเนี่ย เราจะเอาพี่แกมา
Okay.
Survival แล้วกัน เฮ้ย เชือด มาถึงเจอไอ้นี่นี่หว่านะอะไรวะมันชื่ออะไรวะนาลาล่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ <laughs> เอ้ยหุ้ยตูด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 มาSurvivor เราจับศัตรูไม่ได้จับทุ่มไม่ได้นะ แต่ว่าเราสามารถเตะต่อยได้ปกติภายใน3นาทีเนี่ยเราจะจัดการศัตรูได้สักกี่ตัว ก็ตามนั้นเลยใส่สเปเซียมกันเลยตัวแรก ตายไหม ตาตา เฮ้ย ไอ้นี่มาว่ะไอ้เจโรนิมอนเอาก่อนเลยเจโรนิมอนเจโรนิมอนมึงต้องเจอกงจักรพิฆาตสักนิด ปาปะนาบไอ้นี่ชอบใช้นี่นี่หว่าแม่งปล่อยขนมาแล้วปล่อยขนดักทางกูไว้ ลุก อุลตร้าแมนมึงโดนอะไรเนี่ย โอ้โห เพิ่งได้ตัวแรกเองเหลือ2 นาทีแล้วลุก อีนี่โอ้โหเจอตัวโหดนี่ว่ะเอาเรื่องมา สเปเซียมไปแม่งไม่รอดแล้วมันอะ ตืดตืด ตัวที่3โกโมเล่ลูกรักอีกแล้วไม่ใช่ไอ้นี่มัน ตัวโหดตัวโหดไม่ใช่ลูกรักที่กูรู้จัก ตื่นตื่น เอาเราจับไม่ได้นี่หว่าลืมไป ตื่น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 ต่อยเตะ ถอยหลังเตะป้าบเรียบร้อยไม่น่ารอดสเปเซียม ปืนรีบจัดการมาดูว่าเราจะทำสถิติได้กี่ตัว3 ตัวแล้วนะจ๊ะ ทำลูกได้ไง กูไม่ใช่ลูกกู โอ้ยตัวตุ่นเป็ด <laughs> ตีนเป็ดนี่อีกแล้วป้าบ โอ้จัดการมันยากอยู่นะไอ้นี่มันชอบพุ่งนี่หว่า เฮ้ยโอ้โหแม่งมุดดินหนีไปแล้วอย่าหนีอย่าหนีเฮ้ย เตะไป เตะเตะโอ้ย มาใกล้ๆดิมาใกล้ๆดิมาใกล้ๆดิแน่จริงอ่ะอีดอก ตืดตืด อัดหน้า เผาขนเผาขนเฮ้อ มาแล้วจ้า ไอ้ที่มันมา2 ตัวตอนนั้น เอาลำแสงนี่ยิงไป เฮ้ยเราเหลือ1 นาทีแล้วกูขอ5 ตัวกูขอ5 ตัว สัก5 ตัวก็ยังดีนะ <laughs> ได้น้อยจังวะ คนอื่นเล่นผมเห็นเขาเล่นแม่งเก่งชิบหายเลยได้หลายตัวอยู่นะ คือเราต้องรีบจัดการไงอันนี้ไม่ทันแล้ว ทำแสงสเปเซียมแล้วกัน ตัวต่อไปจะทันเปล่าวะ ทันไหมคุณผู้ชมว่าทันไหม ถึง6 ตัวไหม ไม่น่าถึงนะเฮ้ยอีแมลงคามเนี่ย เฮ้ยมึงอย่ามุดดิกูจะหมดเวลาแล้ว เล่นมุดเล่นมุด โอ้โหมันเล่นมุดมันเล่นมุด ไม่ได้ไม่ได้อะไม่ได้ โอ้สเปเซียมแล้วกัน ตายเปล่าวะ เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยแล้วกงจักรพิฆาต เฮ้ยกงจักรพิฆาตได้อยู่ไหม อือหือวู้ฮู้ อีดอกด้วงอีด้วง อีด้วงดอก ไม่ต้องมาทำเป็นดิน ขอนอนก่อน เอ้าเราเจอตัวนี้เหรอ อันนี้มันศัตรูอุลตร้าแมนแจ็คเมื่อกี้นี่หว่าเฮ้ยไม่ทันแล้วยิงปี๊ดๆไปหมดเวลาก่อน โอเค ได้แค่6ตัวนะไม่ไหวแล้ว กลับไปชาร์จแบตก่อน ได้6ตัวได้6ตัว กลับดาวเอ้ยไม่ใช่คืนร่างมนุษย์ก่อนชาร์จแบต บัมบาระบัมบาระบัมบาระบัม เบมล่าแล้วก็เจโรนิมอนโกโมล่า โกโมล่าแล้วก็ กูบิล่าบานิล่า เอ็นอะไรวะเอ็นเอลล่า ตามนั้นแหละ ได้กี่ตัววะเมื่อกี้6 <laughs> ได้6ตัวนะ โอเคสำหรับ วันนี้ก็เอาแค่นี้แหละคลิปนี้นะสำหรับ ULTRAMAN 2004 เราก็มาเล่นเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนแจ็คนะเป็นเนื้อเรื่องพิเศษ คือการกลับมาของอุลตร้าแมนก็ จบไปได้ด้วยดีไม่ตายนะครับแล้วเราก็มาแถมมาโหมดSurvival เมื่อกี้ ไปนิดหน่อยจัดการศัตรูได้6ตัว โอเคเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมไว้เจอกัน เกมต่อไปคลิปต่อไปนะครับผม See you again later บ๊ายบาย